นี่คือโรงเรียนตระกูลราชาเทียนโตอย่างนั้น
อ๋อ พ่อเคยพาข้ามาตอนเด็ก
งั้นก็ภูเขาลูกนี้สินะ
ๆภูเขาทั้งลูกคือโรงเรียนตระกูลราชา ป่าหลังเขาทั้งแถบนั้นกับแม่น้ำตีนเขาก็เป็นของโรงเรียน
หยุดนะ
ฮะ
อืม พวกเจ้าเป็นใครเนี่ย พวกเราคือโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ มาตามคำเชิญของโรงเรียนตระกูลราชาเทียนโตตั้งใจมาแลกเปลี่ยนเชิญนำทางเถอะ ฮะ มาแลกเปลี่ยนกับโรงเรียนของเราเหรอพวกผียากไร้อย่างพวกเจ้าเนี่ยนะ
โอ้ย
ยังไม่ไสหัวไปอีกโรงเรียนตระกูลราชาไม่ใช่ที่พักพิงผู้ลี้ภัย
โอ้ย กระเด็นเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พอของพวกเราบอกว่าเชิญนำทางไง
เจ้า เฮ้ย นักเรียนของโรงเรียนตระกูลราชาเทียนโตเหรอ ฝีมือแย่ขนาดนี้เชียว
แม้พลังวิญญาณของนักเรียนกลุ่มนี้ยังห่างกับใต้มู่ไป๋แต่จำนวนคนกลับได้เปรียบมากกว่า ถ้าสามารถร่วมมือเริ่มโจมตีใต้มู่ไป๋ด้วยกันอย่างน้อยก็พอต้านทานไว้ได้ แต่ดูสภาพตอนนี้สิ
นี่คือนักเรียนของโรงเรียนตระกูลราชาอย่างนั้นเหรอดูเหมือนขยะอะไรขนาดนี้รู้สึกเหมือนการมาที่นี่เป็นเรื่องที่ผิดพลาดยังไงอย่างนั้น
เฮ้ยอย่าถามข้าข้าจะรู้ได้ยังไงก็คราวก่อนทีมราชันยุทธกับพวกประหลาดสลัดยากนั้นไม่ใช่แบบนี้นี่นา
ไปเถอะมู่ไปพอเท่านี้แล้ว
ทีนี้คนที่ต้องไปควรเป็นใครกันแน่
ยุ่งหน่อยยุ่งหน่อย เจ้าพวกเจ้ากล้าหาเรื่องโรงเรียนของพวกเรา นี่ถือเป็นการยั่วยุจักรวรรดิพวกเจ้าคอยดูพวกเจ้าคอยดูนะ เยอะ ใช่อาจารย์ฉิน
เอะอะไรกัน ผออาจารย์พวกท่านมากันแล้ว ข้าตั้งใจเชิญโรงเรียนสื่อไลเคอร์มาแลกเปลี่ยนที่โรงเรียนของเรา มาขวางไว้ทำไม
ก็ คือพวกเขาพวกเขาคือ
พอแล้ว ข้าไม่อยากจะฟัง พวกเจ้า มีรอบสนามสิบรอบ
ไม่ไหวอะสักเก้ารอบครึ่งไหว
ท่านผอเชิญครับ
สื่อไหลเคอร์อย่างนั้นเหรอผมไม่ใช่มาขอข้าวโรงเรียนเราหรอกนะ
ใจเย็น
มีข้าอยู่ก็อย่าหวังจะได้อยู่ที่นี่เลย
องค์ชายแบบนี้คงไม่ดี
มันไม่ดียังไงเล่า จักรวรรดิเป็นบ้านของพวกเรานะเรื่องเล็กแค่นี้ข้าคิดเองไม่ได้หรือยังไง
ไม่ใช่นะองค์ชายข้าข้าหมายถึงหากพวกเราไม่ไปวิ่งสิบรอบแล้วก็ ต้องถูกด่าอีกแน่ๆเลย
สู่ระดับเทียนโตที่สูงสุด เหมือนกับทีมราชันยุทธ โดดเด่นเหนือใครในระดับเทียนโต เมื่อครู่ที่ทุกท่านพบเจอตรงตีนเขาคือนักเรียนระดับเทียนเวย ถึงว่าข้าถึงอดตีไม่ได้ การแบ่งระดับอาจารย์ก็เช่นกัน สี่สิบขึ้น